สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ทักษิณเท่านั้นแก้มัดเพื่อไทยก้าวไกลได้ นักธุรกิจเชื่อเศรษฐาไม่รับนั่งนายกข้ามขั้ว รองศาสตราจารย์ดร.เจษฎ์ โทณะวณิกชี้ทักษิณตัวต้นเรื่องมัดเพื่อไทยก้าวไกล ทั้งที่รู้ว่าไปกันไม่รอดถึงวันนี้ต้องยอมเจ็บแต่จบยอมถูกด้อมส้มถล่มเพื่อหาทางออกให้บ้านเมืองแยกไปเป็นฝ่ายค้านหรือสลาย MOU 8 พรรคเพื่อเป็นเอกเทศ หากก้าวไกลใช้เกมยื้อตั้งรัฐบาลออกไป10 เดือนรอสวหมดอำนาจถามนักกฎหมายที่เชียร์ให้ยื้อต้องรับผิดชอบแนะข้อกฎหมายให้ด้วย ติงรัฐธรรมนูญเลื่อนได้หรือไม่ ขณะที่นักธุรกิจยอมรับรัฐบาลข้ามขั้วตั้งได้รวดเร็วแต่มีความเสี่ยงเรียกม็อบเต็มถนนเศรษฐกิจพังเพราะไทยเหลือรายได้จากท่องเที่ยวเป็นหลักใครจะอยากมาประเทศไทย ระบุเศรษฐาเป็นนายกที่นักธุรกิจเชียร์มั่นใจจะกอบกู้เศรษฐกิจได้แต่จะกล้ารับเป็นนายกรัฐบาลข้ามขั้วหรือเพราะต้องไม่ลืมบทเรียนครั้งสมชายวงศ์สวัสดิ์ต้องปีนกำแพงหนีม็อบล้อมสภา สถานการณ์บ้านเมืองที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้ยังมีประตูทางออกจริงหรือไม่ และจำเป็นอย่างไรที่จะต้องยื้อเลือกนายกรัฐมนตรีและจัดตั้งรัฐบาลออกไปเรื่อยๆจนกระทั่งสวหมดอายุ โดยมีปลายทางอีก10 เดือนตามที่นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลทวิตข้อความผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวเกี่ยวกับประเด็นจัดตั้งรัฐบาล ถ้า8พรรคจับมือกันแน่นพยายามจัดตั้งรัฐบาลไปเรื่อยๆจะกี่ครั้งก็สู้ต่อไม่มีท้อถ้ามันต้องพยายามไปเรื่อยๆอีก10 เดือนก็ไม่หวั่นไหวความมุ่งมั่นแบบนี้ที่มาพร้อมกับแรงหนุนของประชาชนจะเหนี่ยวนำให้เกิดการจัดตั้งรัฐบาลได้ก่อน10 เดือนอย่างแน่นอน ดังนั้นการยื้อเวลาออกไปอีก10 เดือนด้วยการกอดคอกัน8พรรคของฝ่ายที่เรียกตัวเองว่าประชาธิปไตยเพื่อเล่นเกมบีบสวหรือผู้มีอำนาจนั้นหากจะมองในมุมของนักธุรกิจหรือนักกฎหมายแล้วจะเกิดวิกฤตต่างๆตามมาอย่างไร โดยเฉพาะอย่านำประเทศไปเป็นเดิมพันและอย่าทำให้บ้านเมืองลุกเป็นไฟทั้งที่ข้อเท็จจริงวิกฤตครั้งนี้มีทางออกเพียงแต่ว่าทักษิณเพื่อไทยจะยอมเจ็บแต่จบหรือไม่ รองศาสตราจารย์ดร.เจษฎ์ โทณะวณิกนักวิชาการด้านกฎหมายบอกว่าการเลื่อนออกไป10 เดือนนั้นต้องไปดูว่ามีรัฐธรรมนูญบอกไว้หรือไม่ว่าเลื่อนได้หรือไม่ได้ ซึ่งหากรัฐธรรมนูญไม่มีหรือมีการนำข้อบังคับมาใช้ก็แปลว่าข้อบังคับใหญ่กว่ารัฐธรรมนูญอีกใช่หรือไม่ ที่นำข้อบังคับมาใช้โดยบอกว่าเสนอคุณพิธาซ้ำไม่ได้แล้ว พวกคุณก็บอกว่าไม่ได้ขัดรัฐธรรมนูญแต่นำข้อบังคับมาใช้เลื่อนโหวตนายกได้ แบบนี้ยืนอยู่บนหลักการไหนคุณจึงต้องไปหาก่อนว่ารัฐธรรมนูญให้เลื่อนได้อย่างไรผ่องถ่ายไปที่กฎหมายหรือผ่องถ่ายไปที่ข้อบังคับอย่างไร ไม่ใช่คิดว่าแค่คุณอยากเสนอเท่านั้นเพราะเป็นเรื่องของรัฐสภา เมื่อเป็นเรื่องของรัฐสภาก็ต้องดูว่าพรรคอื่นๆเห็นอย่างไรหรือสวเห็นด้วยหรือไม่อย่างไร รวมทั้งประชาชนที่ไม่ได้14ล้านเสียงที่เลือกพรรคก้าวไกลหรือคนที่ประกอบอาชีพต่างๆก็ต้องรอใช่หรือไม่ ซึ่งสุดท้ายก็ต้องให้รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารักษาการยาวๆกันไปทั้งที่ไม่มีอำนาจเต็มการจัดสรรงบประมาณในหมวดการลงทุนของกระทรวงต่างๆก็จะมีปัญหา และถ้าต้องมีปฏิสัมพันธ์กับต่างประเทศจะให้รัฐบาลรักษาการทำอย่างไร ไม่ใช่คิดอยากให้เลื่อนก็เลื่อนเพราะพรรคฉันเป็นใหญ่ที่สุดทุกคนต้องทำตาม ซึ่งไม่ใช่แก้ความวิบัติด้วยความวิบัติเพิ่ม ขอพูดตรงๆคุณทักษิณหาเรื่องเองให้เพื่อไทยไปจับกับก้าวไกลทั้งที่รู้ว่าไปกันไม่รอดและก็รู้ว่าระบบรัฐสภาพรรคอันดับสองไม่จำเป็นต้องไปจับกับพรรคอันดับหนึ่งและตอนนี้รู้ซึ้งแล้วใช่ไหมถ้าคุณแยกจากก้าวไกลแปลว่าเพื่อไทยทรยศประชาชนสารพัดจะโจมตี สำหรับทางออกที่ดีที่สุดในขณะนี้จะอยู่ที่พรรคเพื่อไทยว่าจะกล้าตัดสินใจเลือกยอมที่จะเจ็บและจบยอมที่จะถูกโจมตียอมที่จะเผชิญม็อบและบอกก้าวไกลไปตรงๆเลยว่าไปด้วยกันไม่ได้แล้วและให้อนาคตเป็นตัวตัดสิน อยู่ที่เพื่อไทยไม่ต้องไปรอ10 เดือน ส่วนพวกที่เชียร์ให้ยื้อเวลาออกไป10 เดือนก็ต้องหาข้อกฎหมายให้ก้าวไกลด้วยโดยเฉพาะนักกฎหมายควรจะคิดให้หนัก แต่การจะแก้ปัญหาตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยก็เป็นเรื่องที่ลำบากและไม่ใช่ทางออกที่ดีรัฐบาลรอดยากเสนอนโยบายอะไรเข้าสภาก็จะถูกคว่ำแล้วจะทำไปทำไม รองศาสตราจารย์ดร.เจตกล่าวว่าหรือเพื่อไทยจะเลือกประกาศถอนตัวเองไปเป็นฝ่ายค้านปล่อยให้ก้าวไกลจัดตั้งรัฐบาลเองดูซิว่าก้าวไกลจะตั้งรัฐบาลได้หรือไม่ หรือถ้าจะเลื่อนไป10 เดือนเพื่อไทยก็ต้องปลดล็อกที่ทำ MOU กันไว้ทุกพรรคก็จะเป็นเอกเทศ คนเลือกเพื่อไทยมา10 ล้านเสียงเขาก็ไม่ได้คิดว่าเพื่อไทยต้องรวมกับก้าวไกล เพราะก้าวไกลเองก็เป็นคู่แข่งกับเพื่อไทยมาตลอดอยู่แล้ว อย่ามาเล่นละครใส่กัน ดังนั้นการถอยไปเป็นฝ่ายค้านหรือการสลายขั้ว MOU ไปแล้วพรรคเพื่อไทยจะไปจับกับใครก็ได้ ทุกพรรคต่างก็เป็นอิสระไม่ต้องติดกับก้าวไกลพรรคต่างๆก็จะมีสถานะดังนี้ 1. ทุกพรรคมาจากการเลือกตั้งทั้งสิ้น 2. จะเป็นพรรคในฝ่ายอนุรักษ์นิยมหรือเสรีนิยมก็เรียกกันไป 3. ทุกพรรคจะเป็นอิสระต่อกันแต่ละพรรคก็ไปตามวิถีทางของพรรคตัวเอง 4. ใช้ธรรมเนียมในระบบรัฐสภาหากพรรคที่ได้คะแนนมาเป็นอันดับ1จัดไม่ได้ก็ต้องเป็นพรรคอันดับ2ถ้า2ไม่ได้ก็เป็นอันดับ3หรือ 4 5 ต่อไป สิ่งที่ผมอยากบอกคุณจะได้เสียงแค่ไหนก็แล้วแต่ แต่อย่าลืมว่ายังมีสิ่งที่คนจำนวนหนึ่งเขาหวงแหนแม้เขาเหลือคนหยิบมือเขาก็สู้ยิบตาเพื่อรักษาสถาบันหลักของบ้านเมืองคือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์กันไว้ และที่สำคัญคือการรักษาศีลธรรมอันดีของบ้านเมืองวันนี้พวกคุณทั้งหลายคุณไปไม่รอดนะจะพาคนฆ่ากันตายไม่ว่าคนจะน้อยจะมากฆ่ากันตายแน่นอนคุณจะให้ประเทศชาตินองเลือดหรือ รองศาสตราจารย์ดร.เจตย้ำว่าเรื่องการเลื่อนออกไปอีก10 เดือนนั้นไม่ใช่เรื่องของรัฐสภาแต่เป็นเรื่องของคนไทยทั้งแผ่นดินไม่ใช่แค่14 ล้านเสียงที่เลือกก้าวไกล แต่ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องต้องพาประเทศไทยผ่านไปให้ได้เพราะความขัดแย้งครั้งนี้มีทางออกแน่นอนอยู่ที่ว่าเพื่อไทยและ8พันธมิตรจะสลาย MOU ที่ผูกมัดกันไว้หรือไม่เป็นสำคัญ Silapachai เดลี่เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวันสวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบซึ่งเป็นงานโฮมเมดเน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพและเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 091-853-4455 ส่งทั่วประเทศ